แป้งเขานุ่มมาก อ่ะ ให้ดู เด้งดึงๆเลยอะแก ปึ้ง เปามาลีค่ะทุกคนเนอะ ให้ดูไส้ เฮ้ย แกงกะหรี่ไก่ ฉ่ำมาก โอ้ ไส้แน่นมาก ถั่วเหลือง หอม มีกลิ่นควันเทียน เหมือนขนมหวานโบราณอะ ไส้ครีม เด้งดึงๆเลยอะแก หวานกำลังดีเลย หมูสับ นี่ให้มาเป็นก้อนๆแบบนี้เลย แน่นมาก ดูดิ อร่อยอ่ะ อ๋อ ไส้ผัก อันเนี้ย ใครไม่กินเนื้อสัตว์อะ สั่งไส้นี้ไป อร่อยนะ หู หมูแดง ฉ่ำไปไหนอะ ดูดิ โอ้โห แล้วคือหอมมาก ไส้อร่อยแป้งนุ่ม คุ้มค่าค่ะ บอกเลย พิกัดทุกคน ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย แล้วก็ถ้าใครอยู่ไกลนะคะ หรือว่าไม่สะดวกก็สามารถสั่งไลน์แมนได้เลยนะ ก็คือสะดวกมาก อยากให้ทุกคนสั่งไปลองจริงๆ ไส้อร่อย แป้งนุ่ม คุ้มค่าแน่นอนค่ะ เปามาลี อร่อยมากแก